ระหว่างทางผมเจอถังใบหนึ่ง ผมดูแล้วยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ ผมก็เลยเก็บกลับมา จะมาใช้ประโยชน์ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะใช้ทำประโยชน์อะไร เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมก็เก็บถังไปแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างถังเราก่อนเลยนะครับ ถังที่ผมล้างตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ พอถังเราแห้งแล้วทีนี้เราก็นำปากกาเมจิเรามาวาดที่ถังเราแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัดออกตามที่เราวาดไว้นะครับวาดไปแบบนี้ เราก็วาดแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับพอเราวาดแบบนี้ได้สองข้างแล้วเราก็ตัดถังเราออก เราก็มาตัดถังเราออกเลยนะครับ ผมก็เลื่อยขาดออกได้ฝั่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเลื่อยอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เหมือนกันแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาเลื่อยกันเลย เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ พอเราได้เป็นแบบนี้ เราก็นำไปล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเราก็มาใส่กันเลย ผมก็ไปล้างเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลบความคมของขอบถังที่เราเลื่อยไว้นะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์ พอเราลบความคมโดยคัตเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอากระดาษทรายเรามาถูลบความคมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ลบความคมเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำไปใส่อุปกรณ์ได้เลยนะครับ ประแจเลื่อน คีม ไขควง ค้อน ผมใช้ทำเป็นที่ใส่อุปกรณ์ครับ เราก็อุปกรณ์เครื่องมือเราใส่เข้าไปในถัง เอาใส่ไปได้เลยครับ เอาค้อนใส่เข้าไป คัตเตอร์ ไขควง คีมล็อก คีมครับ ประแจ ทีนี้เราก็มีกล่องเครื่องมือ สะดวกสบายพกพาไปได้แล้วครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ